โรคที่พบในลูกปลา ลูกปลาวัยอ่อนที่ฟักออกจากไข่มาเป็นตัวใหม่ๆ ตั้งแต่ระยะที่มีถุงไข่แดงจนกระทั่งถุงไข่แดงยุบลงและเริ่มกินอาหาร ลูกปลาจะบอบบางและอ่อนแอมาก จึงรับเชื้อได้ง่าย ซึ่งในขั้นตอนการอนุบาลลูกปลาตั้งแต่ในระยะโรงเพาะฟัก การย้ายลูกปลาลงไปอนุบาลในบ่อดินหรือในกระชัง จนกระทั่งการจับลูกปลาขึ้นมาพักในบ่อพักก่อนส่งจำหน่ายไปยังผู้เลี้ยงปลา ทุกขั้นตอนลูกปลาสามารถติดเชื้อได้ง่าย หากผู้อนุบาลดูแลไม่ดีจะทำให้ลูกปลาเกิดโรคและเกิดการตายเป็นจำนวนมาก โรคที่พบในลูกปลามักเกิดจากหลายสาเหตุได้แก่ โรคติดเชื้อแบคทีเรีย เป็นโรคที่สามารถทำให้เกิดการสูญเสียต่อการอนุบาลลูกปลาเป็นอย่างมาก โดยมักจะเกี่ยวเนื่องมาจากการที่มีเชื้อแบคทีเรียปนเปื้อนมากับน้ำในขั้นตอนการฟักไข่ปลา เมื่อไข่ปลาฟักเป็นตัวอ่อน ซึ่งลูกปลาจะมีความบอบบางและอ่อนแอมาก จึงทำให้เกิดการติดเชื้อโรคได้ง่ายขึ้น โดยเฉพาะเมื่อสภาพแวดล้อมไม่เหมาะสมที่จะทำให้ปลาเกิดความเครียด ลูกปลาจึงมีการติดเชื้อและจะทำให้เกิดการติดเชื้อรุนแรงมากยิ่งขึ้น โรคติดเชื้อแบคทีเรียที่สำคัญในปลาได้แก่ โรคท้องบวม เป็นโรคที่เกิดจากการติดเชื้อแบคทีเรียในกระแสเลือด ทำให้เกิดการสะสมของของเหลวในลำไส้หรือช่องท้อง ส่วนท้องของลูกปลาจึงบวมและขยายใหญ่ขึ้น โดยแบคทีเรียที่อาจพบก่อโรคท้องบวมในลูกปลาได้แก่ แบคทีเรียในสกุลแอโรโมนาส เอ็ดเวิร์ดเซลลา เอนเทโรแบคเตอร์ ซูโดโมนาส และสเตรปโตคอคคัส เป็นต้น ซึ่งแบคทีเรียเหล่านี้เป็นแบคทีเรียฉวยโอกาส ที่ก่อให้เกิดโรคเมื่อปลาอ่อนแอ เนื่องจากน้ำไม่สะอาด และเกิดการหมักหมมของของเสียที่จะส่งผลต่อคุณภาพน้ำ ซึ่งในสภาวะเช่นนี้จะเปิดโอกาสให้เชื้อแบคทีเรียเข้าทำอันตรายลูกปลาได้ง่าย โรคครีบกร่อนและเหงือกกร่อน โรคนี้พบได้บ่อยเมื่อมีแบคทีเรียอาศัยอยู่ในน้ำจำนวนมาก โดยเฉพาะเมื่อปลามีความเครียดหรือร่างกายบอบช้ำ ปลาที่ติดเชื้อจะพบอาการครีบกร่อนหรือเหงือกกร่อนเพราะถูกแบคทีเรียเข้าทำลาย โดยทั่วไปโรคนี้จะเกิดจากแบคทีเรียในสกุล Aeromonas Acinetobacter Bacillus Pseudomonas Enterobacter Flavobacterium Staphylococcus Streptococcus เป็นต้น ปลาที่ป่วยเป็นโรคนี้ มักจะมีอาการเสื่องซึม ไม่กินอาหาร ซูบผอม อาจพบการติดเชื้อในกระแสเลือดและทำให้ปลาตายได้ โรคแผลและตกเลือดตามลำตัว เป็นโรคที่เกิดจากการติดเชื้อในกระแสเลือด หรือปลามีบาดแผลทำให้เกิดเส้นเลือดฉีกขาด และเซลล์เม็ดเลือดแดงแตกออกมา ปลาที่เป็นโรคตกเลือดจะมีจุดหรือปื้นของเลือดเป็นจ้ำสีแดงตามลำตัว ครีบ ตา เหงือก หรืออวัยวะภายในเช่น ตับ ไต ม้าม หรือลำไส้ โรคนี้โดยมากพบการติดเชื้อแบคทีเรียในสกุล แอโรโมนาส ซูโดโมนาส สตาฟิโลคอคคัส สเตรปโตคอคคัส หรือเชื้อแบคทีเรียอื่นๆ หากมีอาการตกเลือดรุนแรง อาจทำให้ลูกปลาตายเป็นจำนวนมาก โรคตัวด่าง เป็นโรคที่เกิดจากการติดเชื้อแบคทีเรียบริเวณผิวหนังภายนอกและเหงือกของปลา ปลาที่ติดเชื้อจะมีสีซีดและเกิดรอยด่างตามลำตัว ครีบ ริมฝีปาก และเหงือก เนื่องจากแบคทีเรียจะขับเอนไซม์ออกมาย่อยเซลล์ผิวหนังของปลา โรคนี้เกิดจากแบคทีเรีย ฟลาโวแบคทีเรียมคอลัมนารี ซึ่งเป็นแบคทีเรียแกรมลบ รูปร่างแท่งยาว ที่มักจะรวมตัวกันเป็นกลุ่มรูปกองฟาง ปลาที่ติดโรคจะว่ายน้ำช้า เซื่องซึม ไม่กินอาหาร ซูบผอม บางครั้งอาจเกิดการติดเชื้อในกระแสเลือด หากไม่ได้รับการรักษาอาจจะทำให้ลูกปลาตายได้ในที่สุด การป้องกันรักษาโรคติดเชื้อแบคทีเรีย เนื่องจากลูกปลาวัยอ่อน เป็นระยะที่อ่อนแอและบอบบาง จึงทนต่อยาและสารเคมีได้น้อย ดังนั้นในการรักษาโรคต้องทำด้วยความระมัดระวัง วิธีที่เหมาะสมควรเป็นการป้องกันการเกิดโรค โดยการควบคุมปริมาณของเชื้อแบคทีเรียก่อโรคภายในฟาร์ม การรักษาความสะอาดฟาร์มอย่างเข้มข้น การควบคุมคุณภาพน้ำให้อยู่ในระดับที่เหมาะสม หากจำเป็นต้องรักษา อาจใช้ยาต้านจุลชีพ ที่ผ่านการทดสอบความไวของเชื้อแบคทีเรียต่อยาเสียก่อนว่าสามารถรักษาโรคได้หรือไม่ อย่างไรก็ตาม โดยทั่วไปนิยมใช้ยาออกซิเตตราไซคลิน ยาเอนโรฟลอกซาซิน และยากลุ่มซัลฟาร่วมกับไตรเมโทพริม ซึ่งอาจให้ผลในการรักษา สำหรับวิธีการให้ยาอาจให้โดยวิธีการแช่ลูกปลาในสารละลายยา หรือการผสมยาใส่อาหารให้ลูกปลากินเป็นระยะเวลา ห้าถึงเจ็ด วัน อย่างไรก็ตาม การใช้ยาต้านจุลชีพในการรักษาโรคปลา อาจส่งผลให้เกิดการดื้อยา หรือการตกค้างของยาในเนื้อปลา ดังนั้นผู้ใช้ควรใช้อย่างระมัดระวัง หรืออาจรักษาด้วยวิธีอื่น เช่น การใช้สมุนไพร การใช้สารเคมี การใช้สารกระตุ้นภูมิคุ้มกัน หรือการใช้วัคซีนในการป้องกันโรค เป็นต้น นอกจากนี้อาจกำจัดเชื้อแบคทีเรียในน้ำที่ใช้อนุบาลลูกปลา ซึ่งสามารถทำได้โดยการฆ่าเชื้อในน้ำด้วยฟอร์มาลิน หนึ่งร้อยห้าสิบถึงสองร้อยห้าสิบ มิลลิลิตร ต่อน้ำ หนึ่งพัน ลิตร การใช้ไตรโคฟอน หนึ่งถึงสอง กรัม ต่อน้ำ หนึ่งพัน ลิตร หรือปรับสภาพพื้นบ่อด้วยวัสดุปูน ห้าสิบถึงแปดสิบ กิโลกรัม ต่อพื้นที่ หนึ่ง ไร่ ตลอดจนการฆ่าเชื้อวัสดุอุปกรณ์ต่างๆ หรือน้ำที่ใช้อนุบาลลูกปลาด้วยสารเคมีชนิดอื่นๆ ตามความเหมาะสม สำหรับการจัดการความผิดปกติของน้ำในการอนุบาลลูกปลา เพื่อป้องกันการเกิดโรคและความเสียหายจากการตายของลูกปลา ควรทำการควบคุมคุณภาพน้ำให้อยู่ในระดับที่เหมาะสม ควรรักษาความสะอาดและสุขอนามัยของฟาร์มอยู่เสมอ ตลอดจนการป้องกันการปนเปื้อนของเชื้อโรค สารเคมี และสารพิษต่างๆ ไม่ให้เข้าสู่บ่ออนุบาลและบ่อเลี้ยงปลาเป็นต้น